สวัสดีค่ะพี่น้อง ยามแลงแลงเย็นเย็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ภาษาอีสานว่าแลงแลง ภาษาไทยเวลาเย็นเย็นค่ะเนาะ พลบค่ำค่ะ ย่างเข้าสวนพี่น้อง บ่มีหมู่คุยเนาะ ผักคะน้าต้นอวบอ้วนค่ะพี่น้อง มื้ออื่นเลาสิถูกตัดแล้วเดะนี่ต้นนี้ เพราะว่าลูกค้าสั่งมาค่ะ ลูกค้าสั่งมานัดมื้ออื่นส่งคะน้าให้แหน่เด้อ ก็โอเคจ้า สิส่งให้มื้ออื่นเนาะแหม อวบอ้วนค่ะ คะน้านี่พอน้ำเลาสิบ่ขมเดะ ให้สังเกตสังกาเด้อค่ะ บ่ต้องปอกบ่ต้องหยังเลย ทุบลำโป๊ะโป๊ะโป๊ะแล้วก็ผัดเลยค่ะพี่น้อง เพิ่นพอน้ำซั้นตั่ว คันพอน้ำสิบ่ขมค่ะ ส่วนมากที่เจอคะน้าขมก็เคยเจออยู่คือกัน ซื้อมานำตามท้องตลาดเนาะ เพิ่นอาจสิปลูกส่วนหลายแล้วก็น้ำบ่เพียงพอ เลาก็เลยขม อันนี้กรอบค่ะ ซาวมือเข้าไปนี่สิไปถอนหญ้านี่ให้ระมัดระวังเด้อค่ะ แตกเปาะแปะเปาะแปะค่ะพี่น้อง จักสิกรอบส่ำใดเนาะ คันได้กินคะน้าสวนนี้แล้วบ่ผิดหวังเด้อ <laughs> คันแม่นยาอ้ายสมรัก คำสิงห์ก็สิว่าไม่ได้โม้ สิว่าซั้นล่ะเนาะค่ะ <laughs> แต่อิฉันก็สิว่าบ่ได้ขี้คุยค่ะ ความจริงเนาะพี่น้อง เว้าสู่กันฟังซั้นตั่ว สั่งมาได้เด้อค่ะ ลูกค้าผู้ใดอยากกินคะน้าแซ่บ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 หวานกรอบค่ะ หวานกรอบอีหลี ไม่ได้ขี้คุยค่ะ บ่ได้ปอก บ่ต้องปอกดอกลำต้นน่ะ เลาพอน้ำ เลาอิ่มน้ำ คืออิ่มน้ำนี่ก็มันคะน้าสิบ่ขมค่ะเนาะ คะน้าสิบ่ขม เอาสั้นสั้นส่ำนี้ล่ะค่ะ ผ่านไปผ่านมาก็เบิ่งก็แยงแหน่เด้อ ฝากกดไลก์กดแชร์คอมเมนต์มาคุยกันนำแหน่ เหงาค่ะพี่น้อง คุยนำบอกเมียแหน่เด้อ <laughs> ผู้ใดเพิ่นมีเมียก็ได้ YouTube <laughs> ย้านเมียเพิ่นหึงก็ปานนั้นเดะเนี่ย เพราะว่า อั่น อิฉันนี่คนโสดเนาะค่ะ ก็เลยเกรงใจแหน่จักหน่อย บ่ต้องเกรงใจดอก บ่ไปไสมาไสดอก อยู่นี่ล่ะ บ่มีคนมาเก็บ คนผู้ร้ายคนบ่งามเนาะ เอาสั้นสั้นส่ำนี้ล่ะค่ะ คำสุดท้ายก็มีแต่คำว่าสั้นสั้นส่ำนี้ล่ะเนาะ <laughs> จั่งพ้อพ้อกันใหม่ค่ะ ฝากกดไลก์กดแชร์ค่ะ คนรักสวนรักดอกไม้นะคะ สวัสดีค่ะ